สงสัยกันไหมครับว่าทำไมจู่ๆทองคำถึงกลับมาร้อนแรง กลายเป็นหัวข้อที่คนทั้งโลกพูดถึงกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ผ่านข้อตกลงทางการเงินที่ดูเผินๆเหมือนจะเล็กๆนะครับ ระหว่างกัมพูชากับจีน แต่จริงๆ แล้วอาจจะกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าการเงินโลกครั้งใหญ่เลยก็ได้ เอาละครับคำถามแรกเลยก็คือทำไมหลาย ๆ ประเทศถึงกลับมาสนใจทองคำกันมากขนาดนี้อีกครั้ง มันเหมือนกับว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้ ทองคำกลายเป็นสินทรัพย์เพียงไม่กี่อย่างที่ให้ความมั่นคงได้จริง เหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังเดินหน้ากว้านซื้อทองคำกันแบบโอ้โห ในอัตราที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากสถานการณ์โลกที่มันผันผวนเหลือเกิน แล้วผลที่ตามมาคืออะไร ราคาทองคำก็เลยพุ่งทะยานทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียว แล้วทีนี้ทองคำจำนวนมหาศาลขนาดนี้เนี่ย มันถูกเอาไปเก็บไว้ที่ไหนกัน เอาจริงๆนะครับ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา มีสถานที่อยู่แค่ไม่กี่แห่งในโลกเท่านั้น ที่ได้รับความไว้วางใจให้เป็นเหมือนกับคลังมหาสมบัติของโลก ใช่แล้วครับ ก็คือที่ที่เราคุ้นชื่อกันดี ลอนดอน นิวยอร์ก แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ ศูนย์กลางทางการเงินของโลกตะวันตกนี่แหละครับ คือที่ที่ทองคำแท่งส่วนใหญ่ของโลกถูกเก็บรักษาเอาไว้ต้องบอกว่าเคยเก็บเอาไว้ครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้มันกำลังจะเปลี่ยนไปครับ เพราะว่ามีผู้ท้าชิงรายใหม่โผล่ขึ้นมาแล้ว ข้อตกลงล่าสุดจากฝั่งตะวันออกกำลังส่งสัญญาณดัง ๆ เลยว่า ระเบียบโลกการเงินแบบเดิมๆกำลังจะถูกท้าทายอย่างจริงจัง และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่ว่า กัมพูชากำลังจะกลายเป็นหนึ่งในชาติแรก ๆ เลยนะครับ ที่ตัดสินใจนำทองคำสำรองของประเทศ ไปฝากไว้กับจีน เรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่การย้ายที่เก็บทองคำนะครับ ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย นี่คือก้าวที่สำคัญมากๆในเกมใหญ่ของปักกิ่งเลยก็ว่าได้ คือจีนไม่ได้แค่อยากจะเป็นตู้เซฟรับฝากของนะครับ แต่เขากำลังพยายามสร้างระบบการเงินทางเลือกใหม่ขึ้นมา เพื่อท้าทายการครอบงำของโลกตะวันตกโดยตรงเลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ในขณะที่กัมพูชากำลังมุ่งหน้าไปทางตะวันออก ก็มีอีกหลายประเทศเลยที่กำลังคิดตรงกันข้ามแบบสุดขั้ว พวกเขามองว่า เฮ้ย การเก็บทองคำไว้กับตัวนี่แหละ คือคำตอบที่ดีที่สุด ภาพนี้สรุปสถานการณ์ได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ คือโลกการเงินตอนนี้มันเหมือนกับกำลังแตกออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเลือกที่จะกระจายความเสี่ยงไปหาอำนาจใหม่อย่างจีน อีกฝั่งหนึ่งก็เลือกที่จะดึงทุกอย่างกลับบ้าน เพื่อความปลอดภัยสูงสุด แล้วอะไรคือแรงจูงใจที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังดีลนี้ เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันต่อเลย สำหรับฝั่งกัมพูชาเนี่ยการตัดสินใจครั้งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ เลยนะครับ แต่มันมีรากฐานมาจากความสัมพันธ์ที่ต้องบอกว่า ทั้งลึกซึ้งแล้วก็ยาวนานมากกับปักกิ่ง ความสัมพันธ์นี้แน่นแฟ้นขนาดที่กัมพูชาใช้คำว่า มิตรภาพที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าเลยนะครับ ซึ่งมิตรภาพนี้ไม่ได้มาแค่คำพูดสวยๆ แต่มาพร้อมกับการลงทุนมหาศาลจากจีนในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ
และมิตรภาพที่ว่านี้ก็มีมิติทางเศรษฐกิจที่สำคัญมากๆ ซ่อนอยู่ด้วย นั่นก็คือ จีนเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของกัมพูชา ถือครองหนี้สาธารณะอยู่ถึง 1 ใน 3 ของทั้งหมดเลยทีเดียว
และฝั่งจีนล่ะครับ เป้าหมายของปักกิ่งนั้นชัดเจนและเป็นยุทธศาสตร์อย่างยิ่งเลย นั่นก็คือการขยายอิทธิพลของตัวเองบนเวทีการเงินโลกนั่นเอง เพราะฉะนั้นการรับฝากทองคำจากประเทศอย่างกัมพูชามันจึงเป็นมากกว่าแค่ธุรกิจ แต่มันคือการวางตำแหน่งตัวเองให้กลายเป็นเสาหลักใหม่ของระบบการเงินโลกเลยครับ จากข้อตกลงเดียวระหว่างสองประเทศนี้ทำให้เราต้องถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นครับ เพราะนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของเงินตรา และอำนาจของโลกโดยตรง
ก็จริงอยู่ที่ทองคำ 54 ตันของกัมพูชาอาจจะดูไม่เยอะนะครับ เมื่อเทียบกับมหาอำนาจอื่นๆ แต่น้ำหนักของมันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณครับ หากแต่อยู่ที่ความหมายในเชิงสัญลักษณ์ นี่คือก้าวแรกที่ทั่วทั้งโลกกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด
ท้ายที่สุดแล้วนะครับ การตัดสินใจว่าจะเก็บสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของชาติไว้ที่ไหนกำลังสะท้อนให้เห็นอนาคตของการเงินโลก ที่อาจจะมีสองเส้นทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วจีนจะสามารถสร้าง Fort Knox ซึ่งก็คือคลังเก็บทองคำที่มั่นคงและใหญ่ที่สุดในโลก แบบที่สหรัฐเคยทำได้หรือไม่ ในขณะที่โลกกำลังแบ่งขั้วรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ การแข่งขันเพื่อควบคุมทองคำก็ยิ่งดุเดือดขึ้นทุกที และมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ว่า ใครกันแน่ที่จะกลายเป็นนายธนาคารที่โลกไว้วางใจในอนาคต